ล่วง เดี๋ยวรอแบงก์ก่อน กลางแดดเลยนะเนี่ย เป็นไงแบงค์ เป็นไง ไอ้แบงค์อยู่นู่นอยู่เลย สวยดี พายเดี่ยว เนี่ย เนี่ย ดูดูกู
โอ้ยเหงื่อท่วมเลยว่ะ
มันให้เรามาทางนี้ใช่ไหมสะพานทำไมมันอยู่ไกลจังอะปกติมันไม่มันไม่ไกลขนาดนี้นะ ไม่รู้อ่ะอย่างเงี้ย เรือยนต์มาแถวเนี้ย อะไรวะ
ยังมีลม เอาด้วย
ฮะ
แม่งมีลม
ใช่ ลมแม่งดันด้วย นี่ไงเขียนป้ายว่าอะไรบะเฮม
ไม่เห็นมันไม่ซื้อ ทางออก
เออ ไม่มีใครมากับเราเลยวะ
ไม่ลงเรือ เพราะว่ามัน มันน่าจะไปเรื่อยๆก็เหมือนวนอะวนกลับ
จริงป่ะ เออ เขาบอกว่ามันออกทางเดิมป่ะ
นะ
แล้วเขาถึงไหนกันแล้วเนี่ยกูว่าเขากลับไปแล้วมั้ง
เออ ไปงั้นเราหาฝั่งก่อน
เดี๋ยวถ้าไปทะลุตรงเวิร์กนี้ก่อนถ้าไม่มีก็ปั่นกลับดีก็เอ้ยไม่ใช่ พายกลับดีกว่า
โคตรไกลเลย
เออ ก็เห็นสะพานอยู่นะแวบๆอะแต่มันไม่มีทางเข้าไปใช่ป่ะพีม
อืม
โอ้ ผมเริ่มเลยพีม
อืม
เนี่ยเนี่ยเขามีลูกศรอยู่พี่แบงค์
อ่า
ทางออก
เนี่ยทางออก
อ่ะเราออกเลย
เออ
ออกไงวะ
เอาพิมพ์ถ่ายดิ พอกดแล้วเราพิมพ์ค่อยกด ออก
ไม่เห็นหรอ
เห็นปะ มันตัวน้อยใช่ปะ
ไม่ตัวมันเล็ก
โอ
โอ้
้
ร้อนว่ะ
ตัวเบิ่มเลย
นกกระยางเหรอ
นกกระเรียน ติดเลยลูก
ระวังเรือยนต์
เอาไว้ก็พิมพ์ก็ได้ระวังตกน้ำแล้วกัน
ปวดขี้อ่ะ
หาปวดขี้
อืม
ชิบหายละ ไอ้ที่มึงบอกว่าไปเฮ้อะเนี่ยคือเราไปไม่ได้
ไปได้มันบอกระวังเรือยนต์
<laughs> ถึงว่าไม่หมายถึงเราพายไปเนี่ย
เขาให้เราเดินลากเรือไปเปล่า
เหี้ยเขาไปไง
อ่ารอดแล้ว
โอ้ย
<laughs>
ฮะ
ติด
ติดเหรอ
เออ
มันไปได้
ติดหมายถึงว่าพายไม่ได้
เอาเฮ้ย เชือกอยู่ไงพิมพ์
ทางไหนวะ
มามาตามกูมา
ไม่ใช่ทางตันหรอ นั่นไงขวาละ
นี่ไงเราเจอสะพานแล้ว เฮ้ยตรงนั้นก็มีสะพานว่ะ เฮ้ยแต่เราไปงี้ดีกว่า ออกทางเดิม
ทางเดิมมั้ยเนี่ย
เออ เหี้ยติดแล้ว
อีกแล้วเหรอ โอ้ย เดี๋ยวโทรศัพท์เข้า
ไปได้ไหมเนี่ยพิมพ์
ได้ ข้าทำอะไรเป็นทางไป โอ้ยแต่น้ำมันตื้นเนาะ
เอ๊ะติดอะไรวะ
นี่ไงสะพาน ไอ้เหี้ย
ว่าแล้วติดอะไรวะ
ฮะ
ติดอะไรเนี่ย
ติดพื้นไง
มาติดเหรอ
เออ มันไปได้แหละก็ลื่นๆไป
อุ้ยเมื่อย
กลับไหม
ฮะ ทำไมอ่ะ
ว่าแม่งน้ำมันไม่มีไง
เพราะว่าเหมือนมันกำลังจะอ้อมออกแล้วนะ
เออใช่
เรากลับไปไกลนะ
นั่นไงนั่นไงส้ม
ใช่ปะ
เออ
ตัว
ผมถามไอ้ส้มดิว่า ว่าน้ำมันมีเปล่าให้พายไป คือถ้าน้ำไม่มีเราจะกลับยากนะ ติดแงกพิมพ์ตรงนั้นมันลึกป่ะหรือเหมือนกัน
เหมือนกัน ก็ดันดันไปนะ
ว่าไปได้ไงวะ
กูดันพื้นไง หวังเรือก็ไอ้ระวังไม้พายเขาหักนะเว้ย ติดแล้วพิมพ์
มีปลาด้วย อึช
โอ้ย กูเดินก่อน
ลึกไหม
มันตื่น ไปลากเรือไป
ให้พ่อเดินไป พ่อกลัวแม่งกลับไม่ได้เลย เฮ้ยจับไม้ด้วยดิ
ไม่ใส่รองเท้าหรอ นี่ไง
อ๋อเมื่อก่อนน้ำมันถึงนู่นไงพีม
อืม
เจอแล้ว
โอ้ ร้อนนะ นั่งไงแล้วก็ถ่าย
ร้อนมากเลยนะ
นาทีเดียวเนี่ยนะ
โคตร
ร้อน หนูยอมแพ้
เดินกลับแล้ว เฮ้ยมึงลากของกูไปด้วย คลืดมันเป็นหาดทรายเห็นป่ะ หนักปะล่ะ ตายเยอะ กูต้องลงใช่ไหม
ไปต่อ พ่อช่วยดัน
เออ อ่ะ อ่ะ
ได้ไหม
ได้อยู่ เขามาได้แล้วเราก็ต้องไปได้อยู่แล้ว โอ้ ร้อนไหมหมา
วันนี้นะครับ อ๋อเก็บเก็บของครับเก็บเก็บของ
เออ เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยร้อนด้วย ขอพายหน่อยครับจับไปด้วย จับพายโอเคเก็บเก็บของนะครับปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อยเก็บลำเล็ก ปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อน คนล้างขึ้นก่อนทีละคนคนหน้ายังไม่ต้องขึ้นนะจับหลักก็ยืนตรง ใจเย็นขอให้ยืนตรงก่อนอย่ารีบ
ลื่นครับลื่น
เก้าเก้าปึ๊บ
โอเค
โอเค อ่า จับหลักแล้วยืน
โอ้ยร้อน
กลางลำจ้ะ ยืนกลางลำก่อนก้าวออกมา
จับหลักเลยลูกเออโอเค โอเค
อ่าครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ผม มันถึงข่าวร้อนก็ต้องร้อน
ร้อนจริง
ใช่
น้ำร้อนเลยอ่ะ
ใช่เพราะหน้าร้อนครับ
<laughs>
ก็เรียกหน้าแล้ง หน้าแล้งกับหน้าร้อนรวมกัน หน้าแล้งกับหน้าร้อนรวมกันยังเป็นร้อน
จบ